อีแพนด้ามึงออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้ามึงไม่ออกมานะ กูจะเอารถกูเนี่ยชนประตูบ้านมึงให้พังเลย ออกมาเร็วๆ
อุ้ย มาขอส่วนบุญอะไรกันตั้งแต่เช้า เนี่ย
ออกมาเร็วๆ อย่ามัวแต่ยุรยาตอยู่ได้
โอ้โห ตายแล้ววันนี้มันวันอะไรกันเนี่ยสงสัยเป็นวันอาเพศคางคกคายพิษคุณมันธนาแม่นางเอกดังให้เกียรติเอาขี้ดินใต้รองเท้ามาเหยียบถึงหน้าบ้านฉัน มาทำไม มีอะไร
กูมีแน่ นี่แน่ มึงนะมึง กี่ปีแล้วที่มึงเขียนข่าวด่าลูกกู กูกับลูกนะ ไม่เคยทำอะไรมึงเลย มึงก็ไม่เคยหยุด ชีวิตลูกกูชิบหายเพราะมึงนั่นแหละ โอ๊ย
นี่เป็นไงล่ะมึงจำไว้เลยนะกูไม่เคยใส่ร้ายใครเว้ยทุกข่าวที่กูเขียนเป็นเรื่องจริง
อ๋อเหรอ เป็นเรื่องจริง นี่แน่ เป็นจริงยังไงวะ ลูกกูเล่นกับใคร ก็หาว่าลูกกูจับเขาเป็นผัวหมด แม้กระทั่งผู้กำกับ มึงก็หาว่าลูกกูเขาเป็นผัว ผู้จัดคนไหนที่เป็นผู้ชาย ก็เป็นผัวลูกกูอีก เหลือมนุษย์ต่างดาวแล้วใช่ไหมที่ลูกกูยังไม่ได้เอาทำผัวอี